สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายที่รักและคิดฮอดทุกผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเช่นเคยครับผม ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวง่ายพี่น้องครับผมก็บ่มีหยังหลายได้กล้องข้าวข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆกล้องน้อยๆผู้ละกล้องพี่น้องแล้วก็ตำถั่วแล้วก็ เนื้อแห้งซี้นแห้งนั่นล่ะพี่น้องครับผมผักก็ประมาณนี้ล่ะง่ายๆครับผมสไตล์พ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานคือเก่าพี่น้องมาแซ่บๆนำกันข้าวง่าย
ทอดซี้น
อ่ะ
ซิมก่อน
ลงมือเลย
อืม ใส่ใส่อิหยังก็ตอนปลาแดก
มื้อนี้ก็บรรยากาศง่ายๆพี่น้องหลังจาก มืดหน้าฝนแน่แล้วก็ลมว่อยๆเข้ากับบรรยากาศใต้ร่มไม้เด้พี่น้อง อยู่ใต้ร่มไม้
เอากระเสียแจ้ง โจะตำพอ
อือหือ
นี่มันอิหยังก็มะละมะละลวก
อืม มาพี่น้องหาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อบัดนี้
อืม
ข้าวง่าย อืม ปลาแดกตอนพี่น้อง จิก
อืมมันคืออะไร
อืม
อยู่ในสวน อยู่ในป่ายังนำมาอยู่มันก็ได้ เฮ้ย เสียกมันกันเนอะ อืม ซิมกัน
อือหือ
ก้าง
สีกปลาแดกพ่อปานลอกปอพี่น้อง
อืมแซ่บ
ให้ลองมึงกันนะไม่ต้องสีหรอกกินเป็นตัวรส
อืม ปากกะดี
อืมอืม อืม อืม
อืม ปลาเสียแกง
มาลาต้มพี่น้อง
อืม
แจงกับ ตาเวียนกับสะท้อนแสงน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ
ข้าวเหนียวไหม อ่อน
หลายๆคนเนาะพี่น้องตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดก็กำลังสิพากัน
เกี่ยวเขาแล้ว
เริ่มเกี่ยวเขาเกี่ยวหยังเนาะ บรรยากาศดีเลยพี่น้องเอ้ยนานนี่ อากาศกับบ่ฮ้อนบ่นั่นอากาศเย็นดี อืม เกี่ยวเขาตากเขาตากน้ำมาม้วน กินตำบักหุ่งย่ำเว้น อืม
ป้า อยู่ข้างหลัง ป้าบอนงามค่ะ น้ำหวาน
อืมพี่น้องป้านั่งหวาน พอยังตัวมาปลูกไว้ แกงแซ่บแซ่บ แพร่หลายค่ะกิหลี
ไม่ได้แกงนะจ๊ะ
บอนจืดเขาเอิ้นบอนบอนจืด อืม อืมมาละ สายขมขมบำลำ
อืม มันก็มีส่วนนั้น ส่วนนั้นเกิด
เนาะ
กินเป็ด
อืม
<laughs> ไม่น้องตอกกินเป็ดไม่ได้ว่าหอม บอกนะ มันเกิดขึ้นเรือจัดเต็ม
นี่เลยตัดทิมเนาะ นี่มันมาเกิดเหรอ มาน้ำนกบ่
มันกำลังบานกำลังกำลังช่วยกินช่วง ดอกกินเป็ด
ผู้ใดว่าหอม พ่อใหญ่ตุ๋ยบ่หอมน้ำเด้อดอกกันนี่
หอมเหมือนจะเมาเบียร์
พี่น้อง ตือกินดอกตีนเป็ดว่าซั่นพ่อใหญ่ตุ๋ยวินหัวรวด เขาสิมักกัน นี่ล่ะ
หน้าหนาว
หน้าหนาวตามฤดูกาลนี่นะดอกกันนี่ อือหือ ตำทั่วพี่น้อง
อืมมาละคือผม
อืม ผักเกษตรอ่อนสตออีสาน อืม อืม อือหือ ขอท่าตัว
เนื้อแห้ง เนื้อทอด อืม หนังเลยมั้ง
แป๊บเดียวพี่น้อง หมุนเวียน วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปไป ใกล้แล้วปีใหม่อ่ะ อืม อีกว่ากี่มือก็ร้อยกระทงเนาะเพราะพ่อใหญ่ตุ๋ยว่าปีหนึ่ง ไว้หัก แป๊บเดียว เพิ่งร้อยกระทงไปยกยก เอาอยู่ได้กลับบ้านกลับซองเนาะเปิดปีใหม่พี่น้อง บรรยากาศหนาวๆอือหือ สวรรค์บ้านนา อืม อืม จำน้ำพี่น้อง สีปลาแดกพี่น้องเอ๋ย อืม เอากลางออกจังน้อยก่อน นี่ข้าก็ อือหือ ฟองเขาหน่อยค่อยนั่งเขาก็เหนียวเหนียว
ข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวสมซื่อ ปีนี้คาดว่าสิหมานเขาหมานน้ำกันอยู่ดอกเพราะว่าอัน ฝนฟ้าเพิ่นก็ฝนฟ้าก็ตกดีพี่น้อง อืม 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 จับมือต้นอ่ะ เมนูง่ายๆ อืมตอนนี้แห้ง อืมจำมันว่า อือหือ อืม ชอบพี่น้องชอบ
อิ่มว่ะ
อืม
เนาะ
สายฟ้าเริ่มถึงงานแล้ว เนาะพี่น้อง สำหรับเสาร์นี้เมนูเสาร์นี้ก็ถือว่า ผ่านไปอีก หนึ่งวันเนาะพี่น้องจับจับอยู่ เอาละพี่ละน้องก่อนปิดกล้องเขา ครับพี่น้องครับผมก็ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องครับผม จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่ตุ๋ยลุยอีสานในเด้อพี่น้องครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องพ่อใหญ่ตุ๋ยลุยอีสานด้วยดีเสมอมาพี่น้องครับผมเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมคลิปนี้ก้าวเข้ามาสวัสดีครับ